สวัสดีครับ วันนี้มีแอปมาแนะนำนะครับ แอปนี้ชื่อ Harry Dragon นะครับ เป็นแอปขุดบิตคอยน์ใหม่ สำหรับสายฟรีและสายลงทุนสามารถลงทุนได้เลยครับ จะมีกองทุนและให้เช่าเครื่องขุดบิตคอยน์สามารถขุดเหรียญบิตคอยน์และหลีกได้ สามารถถอนได้ขั้นต่ำ500และฝากเงินขั้นต่ำ200นะครับ สำหรับนี้ผมลงทุนและถอนเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็สำหรับกองทุนนะครับ เราสามารถซื้อได้ ขั้นต่ำ3วันถึง 1 ปีนะครับ ถึงเวลาครบกำหนดกองทุนจะคืนทุนและกำไรให้เรา ส่วนเงินของขวัญสามารถซื้อกองทุนไว้แล้วก็ ลงทุนนะครับ ถึงจะถอนได้ ไม่สามารถถอนได้ สามารถเชิญเพื่อนรับเงินรางวัล ได้10 บาทนะครับ ถอนได้เลย แต่ต้องลงทุนก่อน ใครสนใจติดต่อ สมัครลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับเครื่องขุดมีตั้งแต่100กว่าถึง100 200ขุดวันทุนขั้นต่ำวันละประมาณละ7 บาทนะครับ และสามารถนำเงินสดไปซื้อกองทุน รายวันหรือรายปีได้นะครับ